คนไทยกำลังจ่ายค่ารถไฟฟ้าแพงเกินไปหรือไม่เมื่อ BTS ประกาศปรับอัตราค่าโดยสารใหม่อวสานส่วนต่อขยาย 15 บาทตลอดสาย วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นวันแรกของการปรับราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้า BTS เส้นทางส่วนต่อขยายจากเดิม 15 บาทตลอดสายเปลี่ยนเป็นการจ่ายตามระยะทางตั้งแต่ 17 บาทไปจนถึงสูงสุด 45 บาท พูดง่ายๆคือ หากเราต้องเดินทางจากสถานีเคหะไปสถานีอ่อนนุชซึ่งเป็นเส้นทางส่วนต่อขยายจากเดิมซื้อตั๋วโดยสารเที่ยวเดียวอยู่ที่ 15 บาท ตอนนี้เราต้องจ่ายอยู่ที่ 45 บาทแทน ซึ่งหากต้องเดินทางไปอีก 26 สถานีหลักของ BTS จะต้องบวกราคาเพิ่มไปด้วย โดยสูงสุดไม่เกิน 65 บาทต่อเที่ยว การปรับราคาขึ้นครั้งนี้นำมาสู่คำถามว่าเราจ่ายค่าโดยสารรถไฟฟ้าแพงเกินไปหรือไม่ หากเรานำค่าโดยสาร BTS ของไทยลองไปเทียบกับราคารถไฟฟ้าของญี่ปุ่น จะพบว่าราคาค่าโดยสารเที่ยวเดียวอยู่ในอัตราใกล้เคียงกัน เว็บไซต์โตเกียวเมโทรระบุอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าต่ำสุดสูงสุดณตอนนี้อยู่ที่ 180-330 เยน หรือประมาณ 38-70 บาท เท่ากับว่าคนไทยจ่ายค่าเดินทางเทียบเท่าคนญี่ปุ่นที่ค่าแรงขั้นต่ำมากกว่าคนไทยเกือบ 5 เท่า โดยค่าแรงขั้นต่ำไทยอยู่ที่ 400 บาทต่อวัน ขณะที่ญี่ปุ่นเฉลี่ยอยู่ที่ชั่วโมงละ 237 บาท หรือประมาณ 1,896 บาทต่อวัน การปรับราคาเส้นทางส่วนต่อขยายครั้งนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะช่วงเวลาที่ผ่านมา การเก็บค่าโดยสาร 15 บาทตลอดสาย ทำให้กทม.ขาดทุนปีละ 6,000 ล้านบาท ส่งผลให้เป็นหนี้สะสมที่ทางกทม.ต้องจ่ายคดีจ้างเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวอยู่ที่ 32,000 ล้านบาทแม้อัตราค่าโดยสารไม่เกี่ยวข้องกับการชำระหนี้โดยตรง แต่ต้องนำงบประมาณส่วนอื่นมาชดเชย ซึ่งอาจไม่เป็นธรรมกับประชาชนที่ไม่ได้ใช้บริการ เนื่องจากเงินที่นำมาใช้ล้วนเป็นเงินภาษี ดังนั้นกทม.จึงจำเป็นต้องปรับโครงสร้างค่าโดยสารใหม่ให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง ด้าน TDRI เผยแพร่บทความวิบากกรรมคนเมืองขึ้นค่ารถไฟฟ้าสายสีเขียว สำรวจที่มาทางออก แนะแนวทางการแก้ปัญหาโดยการสร้างระบบค่าโดยสารร่วมแทนการขึ้นราคา เพราะเมื่อราคาค่าโดยสารสูงเกินไปก็จะไม่จูงใจให้คนใช้บริการ การเพิ่มรายได้ของกทม.อาจไม่เกิดขึ้นจริง เนื่องจากผู้โดยสารลดลง